สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการลงทะเบียนม สามสามเรารักกันนะคะ ก่อนอื่นให้เราไปที่ไอคอนของ Google นะคะ เสร็จแล้วให้พิมพ์ว่า ดับเบิลยู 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 จุด ม สามสามเรารักกัน ดอท คอม นะคะ ม สามสาม ไม่ต้องเว้นวรรคนะคะ แล้วก็ค้นหา เสร็จแล้วก็จะเข้ามาสู่หน้าเว็บของโครงการม สามสามเรารักกันนะคะ ให้เราคลิกที่ปุ่มสีแดงนะคะ ประชาชนลงทะเบียนใหม่นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็เลื่อนขึ้นนะคะ ให้มาที่ด้านล่างสุดนะคะ ก็จะมีช่องสี่เหลี่ยมให้ติ๊กนะว่า ข้าพเจ้าได้อ่านและตกลงตามเงื่อนไขนะคะ แล้วก็คลิกปุ่มยืนยันเลยค่ะ พอเราคลิกปุ่มยืนยันแล้วก็จะเข้ามาสู่หน้าให้เรากรอกรายละเอียดนะคะ เราก็จิ้มลงไปที่ช่องเลยนะคะ ให้เลือกนายนางนางสาวนะคะ แล้วแต่เราจะใช้นางหรือนางสาวนะคะ ส่วนตัวแอดเอง แอดจะใช้คำว่านางนะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อลงไปในช่องชื่อนะคะ พิมพ์นามสกุลลงไปในช่องนามสกุลนะคะ ชื่อกลางไม่ต้องใส่นะคะ เสร็จแล้วก็ให้ใส่เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะคะ ใส่เสร็จแล้วก็ด้านหลังบัตรประชาชนนะคะ ด้านหลังบัตรประชาชนตัวแรกนะคะ จะเป็นภาษาอังกฤษ เอ่อ สองตัวแรกนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ ส่วนที่เหลือจะเป็นตัวเลขนะคะ อย่าคีย์ผิดนะคะ บางคนมีภาษาอังกฤษสองตัวหน้า แล้วตัวหลัง หลังภาษาอังกฤษเป็นเลขศูนย์ อาจจะ อาจจะคิดว่าเป็นตัว โอ นะคะ ไม่ใช่นะคะ เป็นตัวเลขทั้งหมดนะคะ ให้เรากรอกลงไปค่ะ ขีดไม่ต้องใส่นะคะ ใส่ ใส่ลงไป คีย์ลงไปเลย ใส่ตัวเลขลงไปเลย ไม่ต้องใส่ขีดค่ะ เดี๋ยวขีดมันจะเด้งขึ้นมาให้เองนะคะ เสร็จแล้วพอเราใส่ด้านหลังบัตรประชาชนเสร็จแล้วก็ให้ไปคลิกเลือกที่มีวันเดือนปีเกิดนะคะ แต่ถ้าใครไม่มี อ่า วันเกิดนะคะ ก็ให้เราเลือกแค่ว่ามีเฉพาะเดือนและปีเกิด หรือมีเฉพาะปีเกิดนะคะ คลิกช่องปีพศนะคะ เลือกพศที่เราเกิดเลย แล้วก็เลือกเดือนที่เกิด แล้วก็วันที่เกิดนะคะ ตามบัตรประชาชนของเราเลยนะคะ แล้วพอเสร็จแล้วก็ให้คลิกเลือกจังหวัดนะคะ จังหวัดที่เราอยู่ปัจจุบัน อยู่จังหวัดไหนแล้วก็คลิกเลือกจังหวัดนั้นนะคะ พอเลือกจังหวัดเสร็จแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ เบอร์โทรศัพท์นี้จะเป็นเบอร์ที่สำหรับรับรหัส โอ ที พี นะคะ แนะนำให้ใช้เบอร์ของตัวเองหรือถ้าลงทะเบียนให้คนอื่นนะคะ ก็ให้เบอร์โทรศัพท์นะอยู่กับเรา หรือไม่ก็ให้ อ่า รอสายหรือโทรคุยกับ คนที่เราลงทะเบียนให้นะคะ ให้รอรับรหัส โอ ที พี เพื่อที่จะนำมากรอกในช่องนี้นะคะ ส่วนช่องอีเมลนี่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าใครมีก็ใส่ อยากจะใส่ก็ได้ ถ้าไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ ส่วนตัวแอดเองเนี่ยจะไม่ ไม่เคยใส่อีเมลเลยค่ะ คือใส่เบอร์โทรศัพท์อย่างเดียวเลยนะคะ เพราะว่ายังไงข้อความก็เข้าที่โทรศัพท์อยู่แล้วนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ เสร็จแล้วให้คลิกที่ปุ่มสีฟ้าลงทะเบียนเลยค่ะ พอเราคลิกลงทะเบียนแล้วมันก็จะเข้ามาสู่หน้าให้เราตรวจสอบข้อมูลนะคะ ให้เราตรวจสอบว่าสิ่งที่เราคีย์ไปมันถูกไหมนะคะ เช็คให้ดีนะคะ ชื่อนามสกุล พิมพ์ผิดไหม พิมพ์ตกไหมนะคะ เลขบัตรประจำตัวประชาชน ด้านหลังบัตรมีพิมพ์ผิดบ้างไหม แล้วก็สลับกันบ้างหรือเปล่านะคะ พอเราตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อมูลถูกต้องครบถ้วนนะคะ ให้เราคลิกที่ปุ่มสีฟ้าที่เขียนว่ายืนยันนะคะ แต่ถ้าเกิดมันมีข้อมูลไหนที่เราอาจจะคีย์ผิดนะคะ เราก็สามารถที่จะคลิกที่ปุ่มแก้ไขข้อมูลกลับไปแก้ไขในส่วนที่เราผิดได้นะคะ แล้วเราก็กดลงทะเบียนแล้วก็มาตรวจสอบใหม่ แล้วก็กดยืนยันต่อได้เลยนะคะ กดยืนยันเสร็จแล้วก็จะมีหน้าต่างเด้งเข้ามานะคะ ให้เรากรอกรหัส โอ ที พี นะคะ รหัส โอ ที พี หก หลักนี้จะส่งมาที่เบอร์มือถือที่เรากรอกไปเมื่อสักครู่นะคะ พอส่งรหัสมาแล้วเราก็นำเลขรหัส หก หลักนั้นนะคะ มาคีย์ลงที่ช่องนี้นะคะ พอใส่รหัส โอ ที พี หก หลักเสร็จแล้วก็ให้เราคลิกที่ปุ่มสีฟ้านะคะ ยืนยัน โอ ที พี พอเรากดยืนยัน โอ ที พี เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าต่างเด้งเข้ามาแจ้งนะคะว่าลงทะเบียนสำเร็จนะคะ โปรดตรวจสอบการสมัครวันที่ สิบห้า มีนาคม หกสี่ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสามเรารักกัน ดอทคอม นะคะ ขึ้นหน้าต่างแบบนี้ก็สบายใจได้นะคะว่าเราลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะคะ แล้วก็รอผลนะคะ เอส เอ็ม เอส นะคะ ประมาณ สาม วันนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่มี เอส เอ็ม เอส มาแจ้งก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าไป ลงทะเบียน เอ่อ หรือเข้าไปตรวจสอบได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันที่ สิบห้า นะคะ แต่ส่วนมากถ้าเกิดว่ามี เอ่อ สิ่งผิดพลาดนะคะ คืออาจจะมีเลขบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง หรือลงทะเบียนไม่ ไม่สำเร็จนะคะ ก็จะมี เอส เอ็ม เอส เข้ามาแจ้งเรานะคะ แล้วถ้าเราได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งว่าไม่สำเร็จ หรือว่าผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่ง เลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้องแบบนี้นะคะ ให้เราทำการลงทะเบียนใหม่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอนะคะ ให้รีบลงใหม่เลยค่ะ แล้วก็จะได้มาตรวจสอบวันที่ สิบห้า มีนาคมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขึ้นว่าลงทะเบียนสำเร็จแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เราคลิกที่ปุ่มสีฟ้าตกลง แล้วออกหน้าจอไปได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการลงทะเบียนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะโปรดกดไลค์กดติดตามและ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ